เพลงนี้เพราะมาก ยกนิ้วให้เลย
เธอก็ชอบเพลงแนวนี้เหมือนกันเหรอ คนนี้ชื่ออีฟเหรอ ดูนิสัยดีคุยเก่ง แถมยังชอบฟังเพลงแนวเดียวกับฉันอีก มีเพื่อนเพิ่มอีกคนก็ดีเหมือนกัน แอปนี้ดีนะเนี่ย แหมให้เจอคนคอเดียวกันด้วย ไงอีฟ อุ้ย ไม่เอาอ่ะ หวัดดีอีฟ เราชื่อพลอย อุ้ยเขารู้ชื่อเราอยู่แล้ว
พลอยใช่ไหม
ใช่ นั่งก่อนสิ
พลอยจริงๆด้วย โทษทีนะรถมันติดอะเลยมาช้า
ไม่นานหรอก ฉันก็เพิ่งมาเหมือนกัน งั้นเราสั่งอะไรกินกันเลยไหม
อืมได้สิ
นั่งเล่นแต่โทรศัพท์แบบนี้ ไม่จอยกับเราหรือเปล่าวะ ชวนคุยไม่เก่งด้วยสิ เฮ้ย เพลงนั้นนี่
ใช่ ก็เห็นว่าร้านนี้ขอเพลงได้ฉันเลยลอง add ไลน์ขอเพลงที่เธอชอบอะ เออว่าแต่ปกติเธอเคยนัดเจอเพื่อนในโลกออนไลน์บ้างไหม
ไม่เคยเลยอะเธอนี่แหละคนแรก ส่วนใหญ่ฉันมีเพื่อนในโลกออนไลน์ เพราะว่าฉันชวนคุยไม่เก่งอะ
เหมือนกันเลยฉันก็เพื่อนน้อย แต่ถ้าเกิดในแชทนะโหยาวเป็นหางว่าวบางทีฉันยังตอบไม่ทันเลยอะ ฉันก็ยังไม่ค่อยอยากนัดเจอใครเลยอะเหมือนยังหาคนที่เข้ากับฉันไม่ได้ แต่ฉันรู้สึกว่าเธอเข้ากับฉันได้นะ มีเรื่องให้คุยเยอะแยะเลย ก็เลยอยากสนิทกับเธอมากขึ้นอะ
งั้นต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนกันนะ รูปนี้สวยจัง ลงรูปนี้ดีกว่า อีฟทางนี้
แหม มากี่ทีก็นั่งอยู่ที่เดิมนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว ก็นี่มันที่ประจำของเรานี่
อุ๊ย รูปนี้ที่เธอแท็กเราสวยมากเลยอะเดี๋ยวไว้เราไปเที่ยวกันอีกเนาะ
แต่แถวเนี้ยเราก็ไปกันบ่อยแล้วอะไว้เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
เรายังไม่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนเลยอะน่าจะสนุกเนาะ
รับอะไรดีคะ
เอาชาเขียวหวานน้อยแล้วก็เค้กช็อกโกแลตค่ะ
พลอยดูนี่สิ พวกเขาทำงานกันดูมีความสุขดีเนาะ
เห็นว่าสองคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนกันก็เลยมาเปิดร้านด้วยกัน ถึงคนจะเยอะแค่ไหนนะ แต่เขาก็ยังบริการดี คงเป็นเพราะทำงานกับเพื่อนนี่แหละ มันก็เลยออกมาดีอะ
แล้วทำไมเราไม่ลองเปิดคาเฟ่หรือว่าธุรกิจเล็กๆทำร่วมกันบ้างล่ะ
เอาจริงดิ
อืมเราพูดจริงนะ เราอยากมี moment ทำงานร่วมกันกับเพื่อนสนิทอะแบบคอยช่วยเหลือกันคอยปรึกษากันอย่างเงี้ย
เออก็น่าสนุกดีนะ เมื่อกี้ที่แกพูดอะฉันปิ๊งไอเดียเลย ถ้าเราอยากทำธุรกิจร่วมกัน เราก็ต้องใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วย เราตั้งชื่อร้านว่าเพื่อนออนไลน์กันไหมคอนเซปต์ก็คือให้เพื่อนหรือว่าคู่เดทที่นัดเจอกันจากโลกออนไลน์ครั้งแรกมาที่ร้านของเรา หรือไม่ถ้าไม่รู้จะไปนัดเจอกันที่ไหนก็ให้ร้านเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก แกว่าทำแบบนี้น่าสนใจไหม
น่าสนใจเลยล่ะ ฉันว่าความคิดเนี้ยบรรเจิดมากเลย แล้วเราต้องดังระเบิดแน่
เอาแค่นี้แหละค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ เปิดร้านมาแค่3 วันคนแน่นทุกวันเลยอะ
นั่นสิ คนไม่ลดเลย อย่างนี้เราต้องไปฉลองกันแล้วปะ
เอาตัวเองตอนนี้ให้รอดก่อนเถอะแล้วค่อยไปนึกถึงตอนที่เราฉลองเนาะ เออนี่เมื่อคืนฉันลองคำนวณบัญชีมาเราได้กำไรเยอะเลยนะ ถึงวันข้างหน้านะคนไม่ได้เข้าเยอะแบบวันนี้หรือว่าแบบไม่น้อยเกินไปอ่ะฉันว่าเราก็ยังได้กำไรอยู่ถ้ายังเป็นแบบเนี้ยเราไม่ขาดทุนแน่
อืมไม่เสียแรงเลยที่ลงทุนลงแรงไปเยอะ พอมีเธอมาช่วยหานะก็ช่วยแบ่งเบาไปได้เยอะเลย งั้นต่อไปเราก็หารต้นทุนหารกำไรแล้วก็แบ่งให้เท่าๆกัน ต่อไปเนี้ยจากธุรกิจเล็กๆก็จะกลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่ได้แบบสบายเลย
โอ้แกคิดไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า ก็ต้องคิดการใหญ่ไว้ก่อนสิ ดีจังเลยได้มาทำธุรกิจกับเธออะ
อืมฉันก็ดีใจเหมือนกัน
เอาชาไทยแก้วหนึ่งแล้วก็เค้กหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
เอาสเต็กหมูกับสลัดที่หนึ่งครับ
รอสักครู่นะคะ อีฟช่วยฉันเตรียมออเดอร์หน่อยสิ อีฟเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะดูลูกค้าให้ด้วย
อืม
หนู หนูจ๊ะ
ค่ะ นี่ค่ะ รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวป้าขอดูก่อนนะจ๊ะ เออ ป้าว่า ป้าจะกิน เออ ป้าเอาอันนี้จ้ะ
อ๋อ แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวจ้า ป้ายังสั่งไม่เสร็จเลย
เลือกนานจังวะ
หนูว่าไงนะจ๊ะ
อ๋อ หนูจะบอกว่าเมื่อไหร่ป้าจะเลือกเสร็จอะคะ หนูจะได้ไปทำอย่างอื่น
รอแป๊บนะจ๊ะ ป้ากำลังเลือกอยู่
อีกกี่แป๊บคะป้า หนูไม่ได้มีเวลามานั่งรอป้าทั้งวันนะคะ
ขอโทษนะคะคุณป้า น่าจะมีการเข้าใจผิดกัน เดี๋ยวหนูบริการเองนะคะ
เข้าใจผิดอะไร แม่หนูคนนั้นพูดไม่ดีกับป้า ป้าไม่กินก็ได้
หนูต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ช่วยรับคำขอโทษจากทางร้านด้วยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะให้บัตรส่วนลด 50% 2 ใบในการใช้บริการครั้งถัดไปเพื่อเป็นการไถ่โทษนะคะ
เอาเถอะ ป้าเห็นแก่หนูละกัน แต่ช่วยอบรมเพื่อนหนูหน่อยนะ ไม่งั้นไอ้บัตรที่ว่านี่ป้าก็คงไม่ได้ใช้ เพราะไม่คิดจะกลับมากินอีกแล้ว
ได้ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แกเป็นอะไรของแกอะอีฟทำไมถึงพูดกับลูกค้าแบบนั้น
ก็ป้าแกเลือกนานอะไม่ยอมสั่งสักที
อีฟ แกต้องหัดใจเย็นบ้างสิ
เธอก็รู้นี่ว่าฉันไม่ควรทำอะไรเร็วๆ รวดเร็วทันใจไม่ชอบการรอคอย จะนี่อะไรช้าเองกับสล็อต ใครจะรอก็รอหรอก ฉันไม่รอ
โอเค งั้นแกช่วยตั้งสติแล้วคิดตามฉันนะ เราตัดสินใจทำธุรกิจด้วยกัน หัวใจหลักของการทำงานนี้ก็คือการบริการ ถ้าแกอยากทำตรงนี้อยู่ แกต้องใจเย็นกว่านี้นะอีฟ
อืม เราขอโทษนะที่ทำวันนี้เกือบพังอ่ะ กำลังพยายามปรับตัวเองอยู่
ขนมกับน้ำร้านนี้อร่อยไม่เปลี่ยนเลย พี่คะคิดเงินหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
กี่บาทคะ
150 บาทค่ะ
เฮ้ย กระเป๋าตังค์หายไปไหนวะ
ชำระเป็นเงินสดหรือสแกนดีคะ
เออพอดีฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มาค่ะฉันขอกลับบ้านไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนได้ไหมเดี๋ยวฉันรีบเอาตังค์มาให้เลย
แหมคุณแต่งตัวก็ดีๆอยากจะมากินของแพง นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว มันมีสแกนนะคะ อย่ามาทำเป็นลืมกระเป๋าตังค์ฉันกินข้าวไม่ได้กินหญ้า
อีฟใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณลูกค้าติดปัญหาตรงไหนแจ้งพลอยได้เลยค่ะ
ฉันคิดที่จะชิ่งจริงๆนะคะที่ฉันไม่สแกนอ่ะเพราะว่าเมื่อเช้าฉันไปธนาคารมาฉันถอนเงินออกจากบัญชีหมดแล้วค่ะ ฉันพูดจริงๆนะคะไม่ได้โกหกและฉันก็พูดไปแล้วด้วยว่าฉันจะรีบกลับบ้านเอาเงินมาให้บ้านฉันอยู่แค่นี้เองแต่พนักงานคนนี้ไม่ฟังอะไรฉันเลย
ก็คนสมัยนี้มันไว้ใจไม่ได้อะ
อีฟ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณกลับไปเอาเงินที่บ้านแล้วเอามาให้ฉันที่ร้านนะคะ เดี๋ยวฉันจะรอค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะรีบไปรีบมาเลย
พลอย ไปเชื่อมันได้ยังไง มันต้องจะโกงชัด
แกนั่นแหละ ทำไมไม่พูดกับลูกค้าดีๆ ทำแบบนี้ลูกค้าเขาจะมองร้านเรายังไง
ๆก็มองว่าเรากำลังจะโดนโกงไง ลุงไม้ตื้นๆแค่เนี้ยใครก็ดูออก มีแต่เธอนั่นแหละ หัวอ่อนโลกสวย
แกนั่นแหละที่มองโลกในแง่ร้ายเกินไปอ่ะ
จนถึงตอนนี้เธอยังมาว่าเราอีกเหรอ เธอไม่รู้ตัวบ้างเหรอว่าเธอกำลังจะทำให้ร้านเจ๊งอะ
มีเหตุผลหน่อยสิอีฟ ฉันไม่ได้หัวอ่อนแล้วก็โลกสวย แต่ฉันฟังแล้วใช้เหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์แบบแก แกช่วยใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสติหน่อยได้ไหม แล้วก็ช่วยมองโลกบนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วย
ความเป็นจริงเหรอ ความเป็นจริงก็คือลูกค้าคนเนี้ยหลอกกินฟรี แล้วมันก็กลับไปนอนตีพุงอยู่ที่บ้านแล้ว แล้วสุดท้ายมันก็จะไม่กลับมาจ่ายเงิน แล้วเราก็จะไม่ได้เห็นหน้ามันอีกไง
คุณคะ นี่นะคะ200ไม่ต้องทอนนะคะถือว่าเป็นค่าเสียเวลาฉันรีบกลับบ้านไปเอามาให้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ ทางร้านไม่ได้ติดใจอะไรเลยค่ะ
เราไปเถอะค่ะถือว่าเป็นทิปที่บริการฉันดี
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ทางร้านทำให้คุณไม่พอใจ ไว้โอกาสหน้าเชิญมาที่ร้านอีกนะคะ
ถ้าคุณอยู่ฉันมาแน่ค่ะขนมกับน้ำร้านคุณเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะไว้ฉันจะมาอุดหนุนอีก
นี่ไงลูกค้าเขาเอาเงินมาให้แล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วย แถมเขายังจะกลับมาที่ร้านเราอีกนะ
รู้แล้ว ฉันเห็นแล้วนะ
ได้ยินแล้วก็ปรับซะนะ ไอ้นิสัยขี้ใจร้อนแล้วก็คิดร้ายของแกอะไม่งั้นคนที่จะทำให้ร้านเจ๊งอะไม่ใช่ฉันหรอก แต่เป็นแกต่างหาก
โอเคอีฟ แกต้องตั้งสติ ต่อไปนี้ฉันจะไม่คิดร้าย ไม่ใจร้อน มองโลกในแง่ดีขึ้น ต้องทำได้สิอีฟ แกต้องทำได้ เชิญค่ะ
น้องครับ ขอเมนูหน่อยครับ
นี่ค่ะ รับอะไรดีคะ
มีเมนูแนะนำไหมครับ
อ๋อ ด้านบนเป็นเมนูแนะนำค่ะ
อันไหนคือเมนู signature ครับ
อันนี้อะค่ะ เป็น signature ของทางร้าน
เมนู signature ก็น่าสนใจนะ
เออเนาะดูน่าอร่อย
งั้นเอาเป็น
แล้วมีเมนูไหนที่ไม่ใส่ถั่วไหมครับพอดีพี่แพ้ถั่ว
ยังไงก็ช่วยดูให้เพื่อนพี่หน่อยนะครับ เผื่อกินเข้าไปทีไรอ่ะต้องหาส่งเข้าโรงพยาบาลตลอด
ค่ะ งั้นรบกวนช่วยสั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวแจ้งทางครัวให้ค่ะ
งั้นผมเอา อันนี้แล้วกันครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่าครับ เปลี่ยนเป็นนี้แทน
เฮ้ยสเต็กไก่ทอดเลยเหรอ ช่วงนี้ลดน้ำหนักกันอยู่นะเว้ยเดี๋ยวฉันจะฟ้องเทรนเนอร์
งั้นเปลี่ยนเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วกันครับ รวมถั่วได้ยิ่งดี
อ้าวไอ้นี่กวนซะละ
โอ้ก็คุมอาหารมาตั้งหลายวันแล้ว ขอ cheat day แค่วันเดียวเอง ฉันไม่พูด แกไม่พูด เทรนเนอร์ก็ไม่รู้ปะ
ตกลงจะรับอะไรคะ
อ่างั้น เอาอันนี้แล้วกันครับ
โหอะไรวะ งั้นผมเอาเป็น สเต็กสันในไก่แล้วกันครับ เออไม่เอาไม่เอาขอเป็นอกไก่อกไก่พริกไทยดำสเต็กเอาปรุงน้อยๆนะครับแล้วก็ไม่เอาหนังแล้วก็ถ้าใช้น้ำมันเนี่ยขอเป็นน้ำมันมะกอกเพิ่มผักด้วย
นี่ยังจะกินอกไก่อยู่อีกเหรอ ทำไมไม่ให้น้องก็ทำอกไก่ผสมกับบรอกโคลีปั่นมาให้เลยอ่ะ จะได้ครบสูตร
โอ๊ยสรุปจะสั่งอะไรกันแน่คะ ถามตั้งแต่เมนูแนะนำยัน signature สุดท้ายก็สั่งอะไรก็ไม่รู้ ถ้ากลัวอ้วนมากไม่พร้อมจะกินก็ไม่ต้องกินค่ะกลัวประสาท
อ้าวน้อง ทำไมพูดกับพวกพี่แบบนี้อ่ะ พวกพี่เป็นลูกค้านะ
นั่นดิเจ้าของร้านอยู่ไหนไปเรียกเจ้าของร้านมาดิ
ก็ฉันนี่แหละเจ้าของร้าน นี่ถ้ามีปัญหากันมากก็ออกไปนะ ฉันไม่ง้อ กลับไปปัดอกไก่กินที่บ้านไป
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
แล้วคิดว่ากลัวปะล่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกพี่ช่วยใจเย็นๆก่อนนะ
จะมาใจเย็นอะไรอีกอะ
ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยจริงๆนะคะเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองค่ะ
เพื่อนเหรอ คงเป็นเจ้าของร้านอีกคนสิไม่ว่าดูจากท่าทางการพูดแล้วเนี่ยอีกคนรับแขกอีกคนไล่แขก
นี่
พอได้แล้วอีฟ ทางร้านเราจะชดใช้ด้วยการสนับสนุนค่าอาหารในวันนี้และครั้งถัดไปที่มานะคะต้องขอโทษอีกครั้งค่ะ
น้องเขาขอโทษแล้วอ่ะช่างมันเลยปอน
ก็ได้ พี่ไม่เอาเรื่องแล้วก็ได้ พี่เห็นแก่น้องนะที่น้องไม่ได้ทำผิดอะไรเลยอ่ะแต่ต้องออกหน้ามาขอโทษแทน พี่ไม่ได้คาดหวังคำขอโทษอะไรจากเพื่อนน้องหรอกเพราะว่าดูท่าแล้วอ่ะก็ไม่ได้สำนึกอะไร
อ๋องั้นเหรอ แกนี่ก็เก่งจังเลยเนาะ แก้ไขสถานการณ์ได้ตลอดเลยนี่ เก่งมาก เก่งจริงๆ
นี่อีฟแกจะพูดอะไรระวังหน่อยนะเราอยู่ต่อหน้าลูกค้า
ก็ใช่ไง ฉันมันปากไม่ดี นิสัยก็ไม่ดี ใครมันจะเหมือนแกอะทำอะไรก็ perfect ไปซะทุกอย่าง
อีฟพอได้แล้วไปคุยที่อื่น
เอ้า ก็คุยตรงนี้แหละ มันจะทำไมอะนี่ร้านฉัน ที่ของฉัน ใครไม่เกี่ยวก็ออกไปดิ
นี่ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เอ้า ก็ด่ามาดิ ทำไมอ่ะ จะอวดว่าตัวเองมีวุฒิภาวะมากกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยหรอ ด่ามาเลยด่าแรงๆอ่ะ
มานี่ อีฟแกเป็นไรอะสติหลุดไปแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ แล้วก็จะทำไม
แกช่วยใจเย็นๆได้ปะแกกำลังจะทำให้ทุกอย่างพังนะ
ก็ให้มันพังกันทั้งหมดเนี่ยแหละฉันก็ไม่อยากทำแล้วเหมือนกันอีร้านเฮงซวยเนี่ยรำคาญหุ้นส่วน ทำตัวเหมือนแม่รู้ดีไปซะทุกอย่างแถมยังเป็นลูกอีช่างสอนอีก
เออฉันก็ไม่อยากทำแล้วเหมือนกันถ้าต้องมีหุ้นส่วนไม่เอาไหนแบบแกวันๆไม่หยิบจับอะไรเล่นแต่โทรศัพท์ฉันต้องทำทุกอย่างคนเดียวอะพอเธอช่วยก็เหมือนทำให้ทุกอย่างมันลงเหวกว่าเดิม
เออ งั้นก็ปิดไปเลย ไอ้ร้านบ้าเลยเนี่ยฉันไม่เอาแล้ว
ก็ดีแต่ฉันต้องได้ส่วนแบ่งมากกว่าเพราะฉันทำทุกอย่างอยู่คนเดียว
ใครจะไปยอม ร้านนี้ก็ของฉัน ฉันก็ลงทุนเหมือนกัน
ฉันไม่ให้
เงินก็ลงเท่ากันทำไมไม่ได้อะ
เอ้าก็จะมาใช้สิทธิ์กินฟรีซะหน่อยแต่ร้านปิดซะละ
อยู่ได้สิแปลก ก่อนหน้าเราอ่ะฉันได้ข่าวว่าลูกค้าโดนวีนจากคนเดิมๆแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนเดิมๆ
อย่างว่าเนาะเจ้าของร้านรู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ได้ไม่นานก็มาทำธุรกิจด้วยกันยังไม่ทันรู้จักนิสัยใจคอเลยด้วยซ้ำ ไม่แปลกหรอกที่จะไปไม่รอด
ปล่อยให้พวกเขาสองคนแยกย้ายกันไปเติบโตเถอะ